ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับแถลงการเครือข่ายนะครับนิรโทษกรรมประชาชนเรียกร้องให้นิรโทษกรรมคดีการเมืองทุกฝ่ายทุกมาตรานะครับซึ่งแถลงการนี้เผยแพร่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตามที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมได้รายงานผลการศึกษาต่อสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบสี่ ตุลาโดยมีมติเสียงส่วนใหญ่นะครับไม่เห็นด้วยนะครับกับข้อสังเกตของรายงานผลการศึกษาในวันนี้ได้รับในส่วนเนื้อหาของรายงานการศึกษาว่าเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนขอชี้แจงประเด็นการนิรโทษกรรมที่สังคมและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอาจมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนดังต่อไปนี้ หนึ่ง การนิรโทษกรรมระลอกเนี่ยเป็นการนิรโทษกรรมระยะยาวโดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันซึ่งจะรวมความขัดแย้งทางการเมืองของทุกสีทุกฝ่ายอย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวทางการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาหนึ่งในข้อเรียกร้องทางการเมืองของประชาชนคือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ดังนั้นคดีทางการเมืองที่ตามมาก็คือคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งมีการดำเนินคดีเกือบสามร้อยคดีนะครับนับว่าเป็นจำนวนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยตลอดกาลนะครับปัจจุบันมีผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างน้อยยี่สิบห้ารายนะครับจากผู้ต้องขังคดีทางการเมืองทั้งหมดที่มีอย่างน้อยสามสิบเจ็ดรายคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับจึงนับเป็นประเภทคดีที่มีผู้ถูกคุมขังสูงที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับการดำเนินคดีในมาตราอื่นๆนะครับสองการนิรโทษกรรมไม่ใช่การแก้ไขกฎหมายและไม่ใช่การยกเลิกกฎหมายการนิรโทษกรรมคือการยกเว้นโทษให้กับเหตุการณ์ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่ผ่านมาแล้วแม้จะมีการนิรโทษกรรมแต่กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองประมวลกฎหมายอาญายังคงดำรงอยู่โดยไม่ให้เป็นการแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายและไม่กระทบกระเทือนต่อสถานะในทางกฎหมายของสถาบันกษัตริย์แต่อย่างใดในทางตรงข้ามการนิรโทษกรรมจะช่วยคลี่คลายความขัดแย้งและทำให้สังคมเดินหน้าต่อไปได้อันที่สามหากมีการนิรโทษกรรมคดีจากการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกจะสอดคล้องกับพันธกรณีด้านสิทธิมนุษยชนกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมืองและกฎหมายระหว่างประเทศต่างๆซึ่งเป็นรากฐานของสังคมที่เคารพและคุ้มครองสิทธินอกจากนั้นการยกเลิกการดำเนินคดียังจะต้องสอดคล้องกับบทบาทการเข้ามาเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ The United Nations Human Rights Council ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างรัฐบาลในระบบสหประชาชาติที่มีความรับผิดชอบในการปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของทุกคนอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับอันที่สี่เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนทราบดีว่าคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นความขัดแย้งซึ่งยังไม่มีข้อยุติในสังคมไทยแต่การนิรโทษกรรมเป็นก้าวแรกของการให้โอกาสใหม่กับทุกคนเพื่อปลดบล็อกให้สังคมเดินหน้าต่อไปได้โดยสังคมยังมีโอกาสในการพูดคุยถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงต่อไปในอนาคตเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนขอสนับสนุนให้เกิดการพูดคุยทำความเข้าใจเพื่อนำไปสู่การนิรโทษกรรมเพื่อคลี่คลายทุกความขัดแย้งในสังคมเพราะแม้ในสภาผู้แทนราษฎรจะรับผล รายงานคณะกรรมาธิการแล้ว แต่กระบวนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยมันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเครือข่ายนิรโทษกรรมจึงขอเรียกร้องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมด้วยช่วยกันผลักดันนิรโทษกรรมการเมืองต่อไปโดยเร่งนำร่างกฎหมายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเข้าพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรและรับหลักการของทุกร่างพระราชบัญญัติเพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถมีโอกาสใช้พื้นที่ของสภาผู้แทนราษฎรพูดคุยกันอย่างมีพุทธิภาวะและหาทางออกร่วมกันต่อไปด้วยความเคารพต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนนะครับ Amnesty Hashtag Amnesty People Hashtag นิรโทษกรรมประชาชน Hashtag ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะครับเนาะ